หลายคนคงยังสงสัยกันว่าทำไม 1 นาทีมี 60 วินาที และ 60 นาทีมี 1 ชั่วโมง รวมไปถึง 1 วันมี 24 ชั่วโมง ซึ่งฟังดูตัวเลขพวกนี้อาจจะดูแรนดอมหน่อย เพราะมาตราอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเลขที่ดูไม่แรนดอมเลย เช่น 1 เมตร มี 100 เซนติเมตร ก่อนอื่นเลยเราต้องศึกษาจากคนอียิปต์ ซึ่งมีหลักฐานว่าคนอียิปต์ไม่ได้นับเลขแบบฐาน 10 เหมือนเรา ซึ่งเราก็จะนับเลขแบบฐาน 10 ก็คือ 1 นิ้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีการสันนิษฐานว่าคนอียิปต์นับนิ้วโดยนับข้อนิ้วโดยนิ้วโป้ง เช่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ก็จะได้เลข 12 ซึ่งรวมกันก็จะได้ 24 ก็คือ 1 วัน 24 ชั่วโมง และนาฬิกาในยุคนั้นไม่ได้มีหน้าตาเหมือนในยุคนี้ ในยุคนั้นเขาใช้นาฬิกาแดด ซึ่งดูจากองศาของพระอาทิตย์และเงาที่ตกกระทบลง ยังมีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่ามีการแบ่งนาฬิกาออกเป็น 12 ส่วน แบ่งเป็นกลางวัน 12 ชั่วโมง และกลางคืนอีก 12 ชั่วโมง ซึ่งนำมารวมกันแล้วก็จะได้ 24 ชั่วโมง แบบนาฬิกาแบบปัจจุบันที่เราใช้กันอยู่ ในยุคนั้นอียิปต์มีอิทธิพลมาก ทำให้แทบทุกอารยธรรมต้องใช้หน่วยเวลานี้ก็คือ 24 ชั่วโมง ส่วนเลข 60 นั้นมาจากอีกอารยธรรมหนึ่ง อารยธรรมบาบิลอน อารยธรรมบาบิลอนไม่นับเลขแบบฐาน 10 หรือ 12 แบบอียิปต์หรือแบบในปัจจุบันของเรา แต่มีการนับเลขแบบ 60 ฐาน 60 การนับแบบบาบิลอน มีการนับแบบนี้ พอเรานับครบทั้ง 5 นิ้ว 5 รอบ เสร็จก็จะได้ 60 คนบาบิลอนใช้เลข 60 เพราะว่าเลข 60 มันเป็นเลขที่หารลงตัว และคนบาบิลอนก็เลยคิดทุกอย่างเป็น 60 เช่น 60 วินาที รวมถึงองศาของวงกลม ก็มาจากอารยธรรมบาบิลอน ก็คือ 360 องศาก็คือ 60 คูณ 60 นั่นเอง นี่ยังไม่รวมถึงการดูดวงโหราศาสตร์หรือราศีต่างๆ ที่มาจากอารยธรรมบาบิลอน ดังนั้นตัวเลขพวกนี้ก็ล้วนมาจากอารยธรรมยุคโบราณกันทั้งนั้น มาถึงตอนนี้ดูเหมือนทุกอย่างจะลงตัวกันแล้วทั้งการแบ่งวัน การแบ่งชั่วโมง การแบ่งวินาที แต่ทว่าถ้าเราแบ่งวินาทีจาก 1 วันเราจะได้ 846,000 วินาที แต่ทว่าโลกหมุนรอบตัวเองไปมันไม่ได้เสถียรทุกครั้งที่หมุน บางทีเวลาอาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันบ้าง ปัญหาคือในยุคปัจจุบันเราต้องเข้าใจตรงกันว่า 1 วินาทีมันยาวเท่าไหร่ เพราะจะส่งผลให้กับทั้งระบบคอมพิวเตอร์ ระบบตลาดโลก หรือระบบหุ้นต่างๆ ดังนั้น 1 วินาทีของทุกคนจึงจะเท่ากันหรือต้องเป๊ะมาก วิธีการแก้ไขแบบสมัยใหม่ ซีเซียม 133 ในปี 1967 นักวิทยาศาสตร์ใช้ซีเซียม 133 เป็นตัวกำหนดว่า 1 วินาทีจะยาวเท่าไหร่ เพราะว่าซีเซียม 133 มีความถี่ธรรมชาติที่เสถียรมาก แทบจะไม่มีการคลาดเคลื่อนเลย ซีเซียม 133 มีการสั่นถึง 919,263 ล้านครั้ง และนี่ก็เป็นที่รู้จักกันในชื่อของ Atomic Clock โอเค ในวิดีโอนี้ก็จบลงไปแล้ว เราก็จะเห็นว่าวิวัฒนาการของเวลานั้นเริ่มมาตั้งแต่สมัยยุคของอียิปต์โบราณจนถึงยุคปัจจุบันนั่นเอง